มาเด้อพี่น้องครับมากินบักส้มยามดึกนำกัน บักค้อพี่น้อง นี่ บักค้อเด้อ อืม อืม อยากทุกคนมาแล้วพี่น้องเนาะ ขับถ่ายดี อืม พี่น้อง อืม อ่า ปกตินะ ผมสิใส่ซ้อนหน่อยมันบ่สะใจ อืม แซ่บพี่น้อง อืม ส้มที่ก็มักสำหรับผู้มัก อืม เดี๋ยวก่อนพี่น้องถามว่า เข้าห้องน้ำง่ายบ่ ง่ายพี่น้อง แล้วแต่ร่างกายของคนได้อพี่น้อง อืม กินบักส้มบ่เคยครับ กินบักส้มบ่เคยนั่ง เฝ้าห้องน้ำจักเทื่อ อยากนำบ่ อืม กินไปกินมาส่วนพี่น้องสิกดไลค์ให้เป็นไตพอดี อืม แล้วแต่บ่มักเนาะพี่น้องเนาะ อืม แกะไว้โดนน้ำส้มมันออก กินนี่ละจานนี้ไง มันจังสะใจ กินจานหน่อยมันขี้คร้านแกะ อืม ไทยกรุงเทพคนภาคกลางเพิ่นว่าเอิ้นว่าตะขอ แม่นบ่พี่น้อง บ้านผมเอิ้นว่าบักค้อ อืม ไปพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงเป้ดแซ่บเว่อร์เด้อพี่น้องครับถ้ามาคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ